น้ำประปาพุ่งออกจากท่อน้ำอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์น้ำทั่วไต้หวันเข้าสู่วิกฤต เมื่อวานนี้รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ผิงตง ชนท่อน้ำประปาแตก ส่งผลให้เกิดน้ำรั่ว เมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาเกิดเหตุรถชนที่เมืองผิงตงบริเวณทางหลวงหมายเลข สิบเจ็ด แยกถนนหยงเฉียง ท่อน้ำประปาแตก เกิดน้ำรั่วต่อเนื่อง บริษัทประปาไต้หวันชี้ว่าได้ระงับการจ่ายน้ำใน ห้า เขตพื้นที่ ซึ่งรวมถึงตำบลฝั่งเดียวและเจียตง ส่วนที่ตำบลฝั่งซานและตำบลซือเจ๋อได้ลดปริมาณการจ่ายน้ำ คาดส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน สามหมื่น ครัวเรือน ระดับน้ำในทะเลสาบเฉินชิงที่เมืองเกาสง ลดต่ำลงจนมองเห็นรอยแตกร้าวของพื้นดิน วิกฤตภัยแล้ง ประชาชนต้องพึ่งน้ำจากทะเลสาบ ทำให้ปัจจุบันทะเลสาบเฉินชิง เหลือน้ำเพียง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับเตือนภัย หลายพื้นที่จำกัดการใช้น้ำ น้ำในถังไม่เพียงแต่นำมาเช็ดกระจก ถูพื้น สุดท้ายยังนำไปรดน้ำต้นไม้ นักเรียนในโรงเรียนประถมจงเซี่ยวในเกาสง ต่างใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประกอบกับมาตรการการประหยัดน้ำของทางโรงเรียน ทำให้ประหยัดน้ำไปได้กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกัน
收水这样子收集进来以后，再经过排出管到呃我们设定的排出口去做浇灌的工作。
รวบรวมน้ำเสียจากเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำดื่มกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ งดใช้อ่างล้างมือและโถปัสสาวะ ประหยัดน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยต่อเดือน อย่างไรก็ตาม หากสถานการณ์น้ำไม่มีวี่แววว่าจะคลี่คลาย อาจจะต้องมีการจำกัดการใช้น้ำมากขึ้น เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ กระทรวงการศึกษาธิการไต้หวันอนุญาตให้นักศึกษาต่างชาติเข้าไต้หวัน แต่เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันโรค องค์กรนักศึกษาต่างชาติในไต้หวันชี้ว่า แม้กระทรวงศึกษาธิการจะอนุญาตให้ยื่นขอกักโรคที่สถานกักโรครวม แต่มีโอกาสสูงที่จะถูกสถานศึกษาปฏิเสธ
很多学校给的理由是说，因为住集中检疫所，他们好像在行政上会比防疫旅馆更困难，但也有很多就没有说理由。
ตั้งแต่เดินทางเข้าไต้หวันกักตัว สิบสี่ วัน รอผลตรวจโรค โดยรวมแล้วจะต้องจองโรงแรมกักโรค สิบหก วัน ถึงแม้จ่ายเพียงวันละ หนึ่งพัน เหรียญ รวมแล้วก็ต้องจ่ายอย่างน้อย หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ ขบวนการนักศึกษาต่างชาติหวังว่าชาวต่างชาติที่มีใบถิ่นที่อยู่ จะสามารถกักตัวในห้องพักที่มีห้องน้ำส่วนตัวได้ เช่นเช่นเดียวกับชาวไต้หวัน เมื่อธันวาคมปีที่แล้ว กลุ่มนักศึกษามาเก๊าในไต้หวันร่วมลงชื่อกว่า หนึ่งพัน ราย ชี้ว่ามาเก๊าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำ เรียกร้องให้ศูนย์บัญชาการปรับปรุงเวลาการกักตัว เช่นเช่นนักธุรกิจที่เข้ามาทำงานในไต้หวัน ซึ่งกักตัวเพียง ห้า วัน สามารถตรวจโรคโดยเสียค่าตรวจโรคเอง หากผลเป็นลบก็สามารถสิ้นสุดการกักตัวได้
我想这个有这样的想法，我觉得也不是不可行。然后，因为确实澳门是哈非常的相对低风险。
สำหรับคำตอบของนายเฉินซือจงที่กล่าวว่ามีความเป็นไปได้ นักศึกษามาเก๊าในไต้หวันจึงหวังว่าจะเห็นผลการดำเนินการโดยเร็ว พวกเขาจะได้กลับบ้านได้ และหลังกลับไต้หวันไม่ต้องเสียเวลาในการกักตัวนานก็สามารถกลับไปเรียนได้โดยเร็ว ชมพู่ในเมืองผิงตงจะออกผลช่วงธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี โดยทั่วไปชมพู่จะมีผลสีแดง แต่ที่ตำบลฝั่งเหลียวเมืองผิงตง มีชมพู่สีขาวหิมะ เป็นสายพันธุ์ที่คิดค้นและพัฒนาโดยนายพันสงควรชาวสวนผู้ปลูกชมพู่ ซึ่งชมพู่สายพันธุ์นี้มีชื่อเรียกว่าชมพู่หยกขาว ชมพู่หยกขาวมีรสชาติแตกต่างจากชมพู่ไข่มุกดำ ซึ่งเป็นพันธุ์ชมพู่ชื่อดังของผิงตง แม้ว่าจะไม่หวานเท่าชมพู่ไข่มุกดำ แต่ก็มีเนื้อนุ่มกว่าและฉ่ำ รสชาติหอมหวาน
那个老年人哦，没有牙齿，有些我们是戴假牙的， <laughs> 来吃起来还还蛮蛮还可以的，发现好管理啦，生长期又长。
พันหลงควรเกษตรกรผู้ปลูกชมพู่กล่าวว่า ในอนาคตหากนึกถึงเมืองผิงตง ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของชมพู่ นอกจากชมพู่ไข่มุกดำที่เป็นพันธุ์ชมพู่ขึ้นชื่อแล้ว หวังว่าชมพู่หยกขาวจะเป็นอีกหนึ่งในพันธุ์ชมพู่ที่ประชาชนจะนึกถึงเช่นกัน กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในอินเดีย โดยไวรัสนี้มีการกลายพันธุ์สองครั้ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่กำลังตรวจสอบความรุนแรงในการแพร่เชื้อ รวมถึงวัคซีนสามารถป้องกันได้หรือไม่ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวอย่างใน สิบแปด รัฐของอินเดีย มีถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอย่าง เป็นไวรัสกลายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษ เจ็ดร้อยสามสิบหก ราย เป็นไวรัสกลายพันธุ์แอฟริกาใต้ สามสิบสี่ ราย และเป็นไวรัสกลายพันธุ์จากบราซิล หนึ่ง ราย เจ้าหน้าที่กล่าวว่าไวรัสกลายพันธุ์ใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับการระบาดหนักที่เกิดขึ้นล่าสุดของอินเดีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม อินเดียรายงานยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง ราย เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ทุบสถิติผู้ป่วยรายวันสูงสุดของอินเดียในปีนี้